ปลูกรักข้ามรั้ว บทที่สอง พระมาตุลาโฉดมาแล้ว หลังจากที่พัดจีบในมือโบกเบาๆสองสามที พระมาตุลาผังก็รู้สึกปวดเมื่อยข้อมือเต็มทน พัดเล่มนั้นจึงถูกส่งให้สาวใช้ในชุดเขียวทำหน้าที่ต่อไป อะ รถม้าของพระมาตุลาโฉดมาแล้ว รีบหนีเร็วเข้า ลิ้นจี่พันสนมเอก ซึ่งถูกส่งอย่างเร่งด่วนมาทั้งคืน จนม้าเหนื่อยตายไปสามตัว ถูกสาวใช้ส่งให้ถึงปาก เมื่อกัดไปคำหนึ่ง น้ำอันหวานชุ่มก็กระจายไปทั่วลิ้น เชิญชวนให้กินอย่างไม่รู้เบื่อ ตุบ พัดที่กำลังโบกไหวพลันชะงักหยุด ตุบ เสียงอะไรกัน ภายในรถม้า พระมาตุลาหน้าตาหล่อเหลา จนดูงดงามอายุประมาณยี่สิบ ถามขึ้นเบาๆ เสียงของเขาไพเราะเสนาะหู ราวกับไข่มุกร่วงกระจายลงบนถาดหยก กังวานสดใสน่าฟังยิ่งนัก สาวใช้ในชุดเขียวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า นายน้อย จะต้องมีคนโยนก้อนทองคำมาถูกรถโดยมิได้ตั้งใจเป็นแน่ โยนทองคำใส่รถ ใครกันที่ว่างงานจนเห็นรถม้าก็โยนทองคำใส่ แล้วใครกันที่กล้าวางอำนาจอวดร่ำอวดรวยไปกว่าข้า เสียงตุบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทองคำก้อนนั้นพุ่งทะลุผ่านช่องหน้าต่าง กระทบเอาหน้าผากอันขาวผ่องของเขาเข้าเต็มรัก นายน้อย สาวใช้อุทานเสียงตื่น ผิวหน้าขาวเนียนเริ่มกระตุกด้วยอารมณ์ เขาหยิบก้อนหินเปรอะโคลนขึ้นมาพิจารณาดู สักครู่จึงกล่าวขึ้นช้าๆ ทองคำหรือ กลับไป ข้าจะกำนันทองคำพวกนี้แก่เจ้าหนึ่งตะกร้า ให้คืนนี้เจ้านอนบนมันทั้งคืน หากเจ้านอนหลับ วันรุ่งขึ้น ข้าจะตกรางวัลให้ พอกล่าวจบ โทสะที่คุกรุ่นก็ระเบิดขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่ ตวาดเสียงเกรี้ยวกราด หยุดรถ รถม้าหยุดชะงักกึก ร่างในชุดแดงเพลิง กระโดดลงจากรถอย่างคล่องแคล่วว่องไว ผู้คนในแผ่นดินเทียนเฉา ได้ชื่อว่าเกิดมารูปโฉมงดงาม บุคลิกภาพสวยสง่าเพียบพร้อม หนุ่มน้อยรูปร่างผอมสูงคนนี้ก็คือสุดยอดในบรรดานั้น ผมดำยาวสลวยถูกรวบเป็นมวย ทิ้งชายใต้หมวกประดับ เสื้อคลุมสีแดงชาดยาวจรดพื้น ตัดเย็บอย่างประณีตบรรจง คุณภาพชั้นหนึ่ง ยิ่งขับเน้นรูปโฉมของเขาให้งดงามจับตาขึ้นอีกสามส่วน ใบหน้าขาวผ่องนวลเนียน ราวกับหยกเนื้อดี เปล่งปลั่งจนแทบจะปริแตก และตอนนี้หน้าผากขาวผ่องของเขากำลังปริแตกออกจริงๆเสียด้วย เขายกมือขึ้นลูบคลำ ก็สัมผัสเอาเลือดเหนียวเหนอะติดปลายนิ้วมาเล็กน้อย ใบหน้างดงามพลันบิดเบี้ยวด้วยโทสะ หันหน้ามองกราดไปบนท้องถนน พลางแผ่เสียงด่าดังลั่น เจ้าลูกเต่าตัวไหนกล้าลอบทำร้ายข้า ออกมารับความตายเสียดีๆ ทว่าบนถนนเส้นนั้นกลับว่างเปล่าไร้ผู้คน แม้แต่เงาสุนัขสักตัวก็ไม่มี ขี้ขลาด กล้าทำร้ายคน แต่กลับไม่กล้าเผยโฉมหน้า เขาขบกรามกรอดกรอด ข้างแค้นจนเส้นเลือดที่หน้าผากปูดโปน ไม่เชื่อหรอกว่าวันนี้จะจับตัวใครไม่ได้สักคน คิดแล้วก็รวบชายเสื้อขึ้น ออกเดินค้นหาไปตามทางอย่างรวดเร็ว ในซอยมีเสียงเด็กร้องไห้จ้า เขารีบหันขวับไปมอง ทว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นรีบกระชากประตูปิดดังปัง เขาสูดลมหายใจลึก ก้าวยาวๆเดินหาต่อไป ประตูบ้านทั้งสองฟากถนนถูกกระแทกปิดลงต่อหน้าต่อตาดังปังปัง ติดต่อกันราวกับรัวกองรบ ดวงตาหงหรี่ลงเล็กน้อย จับจ้องมองไปยังร้านสุรา บุปผาฤดูใบไม้ผลิ สัสิฤดูใบไม้ร่วง ที่เขาเพิ่งมาดื่มกินเมื่อเดือนที่แล้ว มาดว่าประตูใหญ่จะเปิดอยู่ แต่หน้าต่างชั้นสองกลับถูกงับปิดสนิทจนลมเข้าไม่ได้ เฮ้อ ขณะจะก้าวเข้าไปในร้านเพื่อประกาศศักดาสักหน่อย มิคาด เสี่ยวเอ้อกับวิ่งถลาออกมา มิใช่เพื่อทักทายต้อนรับ แต่กลับเอากระดาษขาวแผ่นหนึ่งมาแปะไว้ที่หน้าประตู เสร็จแล้วก็วิ่งตัวสั่นงันงบกลับเข้าไปในร้าน แต่แล้วเท้าเจ้ากรรมพานเกี่ยวกันจนสะดุดแทบล้มทั้งยืน ยังดีที่ลูกค้าในร้านมีน้ำใจรีบช่วยพยุงเอาไว้ และแล้วประตูร้านก็ถูกกระแทกปิดใส่หน้าพระมาตุลาดังปัง ตัวหนังสือโย้เย้บนกระดาษปรากฏสู่สายตา เฒ่าแก่กำลังไว้ทุกข์ ร้านสุราแห่งนี้มีคนทยอยมาอุดหนุนไม่ขาดสาย หากไม่จองโต๊ะไว้ก่อน ไม่มีทางได้นั่งกิน เห็นชัดว่าเมื่อสักครู่ยังมีหัวคนวิ่งผ่านไปมาอยู่เต็มร้าน แล้วตอนนี้กลับประกาศว่าปิดไว้ทุกข์ คิดว่าเขาตาบอดหรือไร ดวงตาเรียวยาวหรี่ลงครึ่งหนึ่ง เขาเหยียดริมฝีปากถาม โดยไม่หันไปมอง จริงๆ เจ้าบอกมาสิ ว่านี่มันหมายความว่าอะไร เขาไร้มนุษยสัมพันธ์งั้นหรือ หรือว่าวันนี้เขาดูยากจนข้นแค้น เสี่ยวเอ้อในร้านจึงจำไม่ได้ สาวใช้ชุดเขียว ซึ่งเพิ่งวิ่งกระหืดกระหอบตามมา ถึงกับร้องตอบเสียงแตกตื่นยินดี นายน้อย ล้วนเป็นเพราะอำนาจบารมีของท่าน ทำให้ผู้คนหลบห่าง เปิดทางจนถนนว่างร้างไปทั้งซอย ต่อให้เป็นผังเหอ ซึ่งปกติได้รับฉายาว่าจอมอันธพาล ยังอดสะท้านเฮือกขึ้นทั้งร่างมิได้ หันหน้าไปมองดูสาวใช้ของตนอย่างช้าๆ สีหน้านางเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ ไม่มีวี่แววของการเยาะเย้ยถากถาง ทั้งยังหัวเราะหน้าบาน มองสบตาเขาอย่างจงรักภักดีเต็มเปี่ยม ผังเหอกล่าวเสียงต่ำพร่าด้วยความโกรธ กลับไปคัดคำว่าผู้คนหลบห่างเปิดทางจนถนนว่างร้างไปทั้งซอยให้ข้าร้อยครั้งพรุ่งนี้ข้าจะตรวจสอบด้วยตัวเองสาวใช้คนนี้เขานำตัวกลับมาจากที่ใดก็จำไม่ได้แล้วแต่หากต้องสั่งสอนสาวใช้ในบ้านเอากลางถนนคนที่เสียหน้าก็คือเขาซึ่งเป็นเจ้านายนั่นเองเขาผังเหอจะเสียหน้าไม่ได้เป็นอันขาดกวาดตามองถนนใหญ่นั้นอีกครั้งเดิมทีคิดว่ามันว่างเปล่าไร้ผู้คนที่ไหนได้ตรงปากซอยเล็กๆแห่งหนึ่งกลับมีคนยืนมุงกันอยู่กลุ่มหนึ่งเพียงแต่เมื่อสักครู่ถูกต้นไม้ใหญ่บดบังเอาไว้เขาจึงมองไม่เห็นแต่แรกยังมีคนใจกล้าเดินไปมาอยู่บนถนนอีกหรือด้วยความประหลาดใจหลังจากรับพัดจีบจากจริงๆมาถือไว้เขาก็เดินสายอาดอาดตรงเข้าไปเมื่อไปถึงหน้าปากซอยจึงพบว่าสิ่งที่ดึงดูดสายตาคนพวกนี้ก็คือคนของบ้านราชครูคนปัจจุบันบุตรชายของราชครูเจ้าคุ้นหน้าคุ้นตาตนยิ่งยามที่ตนกำลังข่มเหงรังแกชาวบ้านมักจะพบเอาคนแซ่เจ้าอย่างประจวบเหมาะนับเป็นคนในเส้นทางเดียวกันโดยแท้เพียงแต่บุคลิกลักษณะของตนสูงส่งกว่าจึงไม่เคยเห็นเจ้าจื่อหมิงที่ต่ำต้อยคนนี้อยู่ในสายตาผังเหอรูปร่างบอบบางสูงระหงเพียงเขย่งปลายเท้าเล็กน้อยก็สามารถมองเห็นสิ่งที่ผู้คนกำลังรายล้อมมุงดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเด็กห้าคนกำลังคุกเข่าลงบนเสื่อขาดขาดเบื้องหน้ามีป้ายเขียนไว้ว่าขายตัวฝังศพบิดาเขาสะดุ้งเฮือกรีบผงะถอยหลังก้าวใหญ่ร้องด่าในใจว่าเรื่องอัปมงคลเขารีบผุนผันหันกายเดินจากไป แดดร้อนเปรี้ยงเช่นนี้ผิวบอบบางของแม่นางจะทนทานได้อย่างไรพวกเจ้ารีบนำเงินมอบให้แม่นางคนนี้ข้าจ่ายเงินซื้อตัวนางแล้วเจ้าจือหมิงประกาศเสียงดังขอบพระคุณคุณชายพวกเราห้าพี่น้องยินดีเป็นวัวเป็นม้ารับใช้คุณชายเสียงหวานใสนั้นแฝงไว้ด้วยความโกรธเคืองและกัดกุ้มราวกับคับแค้นน้อยใจในโชคชะตาที่ต้องตกเป็นเบี้ยล่างผู้อื่นผังเหอไม่ยอมเหลียวหน้ากลับไปดูขณะยกชายเสื้อจะก้าวขึ้นรถม้าที่ตามมาจอดอยู่ข้างๆก็เห็นดวงตากลมโตของจริงๆกำลังจ้องไปยังคนกลุ่มนั้นตาไม่กระพริบเขาใช้ด้ามพัดเคาะหัวนางเพื่อระบายอารมณ์แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเจ้าจื่อหมิงดังขึ้นที่ด้านหลังว่าเด็กสี่คนนี้ไม่ต้องตามมาแม่นางมาคนเดียวก็พอแล้วน้องชายเจ้าอายุยังน้อยเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้มีแต่เลี้ยงเปลืองข้าวสุกเปล่าๆไปไปไปพวกเจ้าเอาเงินกลับไปนับตั้งแต่วันนี้พี่สาวเจ้าก็คือคนของข้าแล้วไปให้พ้น คุณชาย พวกเราพี่น้องไม่ขอแยกจากกัน เอ๊ะ คุณชายรักษามารยาทด้วย พวกเราพี่น้องเพียงขายตัวเป็นบ่าวรับใช้ มิได้ขายอย่างอื่นนะ ปล่อยพี่สาวข้าเดี๋ยวนี้ เสียงเด็กร้องตะโกนโวยวายผสานกับเสียงร้องไห้ดังระงม ใส่หัวไป คนที่คุณชายของพวกเราต้องการ มีหรือจะเอาไม่ได้ พวกเจ้าลองไปสอบถามคนอื่นๆดูเถอะ ในเมืองหลวงนี้มีใครไม่เคารพยำเกรงท่านราชครูเจ้าบ้าง แม้กระทั่งองค์จักรพรรดิยังทรงให้เกียรติท่านอยู่หลายส่วนเลย ทันใดนั้นเงินพวงหนึ่งก็ถูกโยนแหมะลงบนเสื่อขาดขาดหน้าสาวน้อยผู้โชคร้าย ขณะที่กลุ่มคนซึ่งกำลังยื้อยุดฉุดลากกันเป็นพัลวันยังงุนงงว่าเงินพวงนี้โผล่มาจากที่ใด เจ้าจื่อหมิงที่ได้สติก่อนก็ร้องโพ่งออกมาว่า ผังเหอ ผังเหอหัวเราะคิกคัก ออกแรงกระพือพัดจีบอย่างเบิกบานใจ จนผมยาวสลวย ซึ่งทิ้งชายลงมาปลิวสยาย งามสง่าน่าประทับใจดุจเทพบุตรจุติลงมา นานแล้วที่ไม่ได้พบ พี่แตงกวา เขาก้าวเข้าหาอีกฝ่ายอย่างช้าๆ จนหยุดลงตรงหน้า ทั้งยังจงใจลดสายตาลง มองดูร่างเตี้ยเล็กของอีกฝ่าย การใช้ความสูงข่มผู้อื่น เป็นสิ่งที่เขาชมชอบที่สุด ดวงตาหงสาดประกายเจิดจ้า เย็นยะเยียบจนหน้าขนลุก เจ้าจื่อหมิงพังงะถอยไปก้าวหนึ่ง ใบหน้าแดงซ่านขึ้นทันตา ออกตัวตะกุกตะกักว่า ข้าแค่เตี้ยกว่าเจ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้า เจ้าคิดจะทำอะไร ยังต้องให้พูดอีกหรือ พรึบ เขารวบพัดชี้ไปทางสาวน้อยคนนั้น ประกาศเสียงกร้าวว่า แน่นอนว่าข้าต้องการซื้อตัวนาง ซื้อ ซื้อตัวนาง เจ้าจะซื้อนางไปทำไม ไม่ใช่มีความคิดเช่นเดียวกับเจ้าหรอกหรือ ผังเหอยิ้มจนเห็นฟันขาวสะอาด ดึงร่างผอมบางของสาวน้อยคนนั้นขึ้นมา โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะดิ้นรนขัดขืนเพียงไร พี่แตงกวาต้องการนางไปทำอะไร ข้าก็ต้องการนางไปทำอย่างนั้น ยังต้องถามข้าอีกหรือ นาง เจ้า นางมิได้น่ามองเช่นเจ้า เจ้ายังต้องการนาง พระมาตุลา คนรับใช้ของบ้านราชครูเจ้าสอดปาก ทักท้วงอย่างโอหัง เรื่องนี้สมควรต้องดูลำดับเวลา คุณชายเราเป็นคนซื้อตัวนางก่อน พระมาตุลาคิดจะชิงตัวหญิงสาวตามอำเภอใจเช่นนี้ หากท่านราชครูกราบทูลต่อหน้าพระพักตร์ ผังเหอมองคนรับใช้ผู้นั้นอย่างประหลาดใจ พี่แตงกวา คนรับใช้ของท่านช่างร้ายกาจยิ่งนัก ดูแล้วยังเลวร้ายไปกว่าท่านเสียอีก ไปเก็บมันมาจากไหนกัน เป็นคนรับใช้ของจอมอันธพาลเหมือนกัน แต่จริงๆของเขาไม่มีความสามารถเช่นนี้ ช่างน่าขายหน้ายิ่งนัก ข้า ข้าก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเก็บมันมาจากไหน ถ้าเช่นนั้น พี่แตงกวาคิดจะให้บิดาท่านให้ร้ายข้าต่อหน้าพระพักตร์จริงๆหรือ ผังเหอถามพลางจ้องหน้า ไม่มีทางไม่มีทาง เจ้าจื่อหมิงปฏิเสธปากคอสั่น ผังเหอได้ยินก็ยิ้มอย่างพอใจ ชี้ไปที่เงินบนพื้นพลางกล่าว งั้นก็ถูกต้องแล้ว ข้าไม่เคยชิงตัวหญิงสาวชาวบ้านคนไหน นี่พวกเจ้าได้ยินหรือไม่ เงินพวงนี้ใช้สำหรับซื้อตัวพวกเขาไม่ขาดไม่เกินแม้แต่คนเดียว เงินพวงนี้ใช้ซื้อโลงศพผุๆยังไม่พอเลย คนรับใช้คนนั้นหลุดปากโพ่งออกมา หากจะเปรียบเทียบกันแล้ว คุณชายของเขายังใจกว้างกว่าเป็นไหนๆ พอซื้อหรือไม่เกี่ยวอันใดกับข้า สามารถนำคนกลับไปจึงจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จำเอาไว้ พี่แตงกวา ข้าซื้อคน มิได้ชิงคน หากท่านใส่ร้ายข้า ท่านก็ต่ำช้าเกินไปแล้ว พวกเราไปกันเถอะ โอ้ย เจ็บนะ พอก้มหน้ามองก็เห็นสาวน้อยคนนั้นกำลังกัดข้อมือขาวผ่องของตนอย่างแรง จนมีเลือดไหลซึมออกมาจากปากนาง ผัง ผังเหอ มือของเจ้า ผังเหอโทสะลุกวาบ สะบัดมือคราหนึ่ง สาวน้อยคนนั้นก็สลบเหมือดอยู่ในอ้อมแขนเขา คนโง่เง่า แม้กระทั่งข้าเจ้ายังกล้ากัด คอยดูเถอะว่ากลับไป ข้าจะจัดการเจ้าอย่างไร เขาสะบัดอย่างเดือดดาล คนเลว ปล่อยพี่สาวข้านะ ปล่อยพี่สาวข้า เด็กน้อยทั้งสี่คว้าเสื้อคลุมสีแดงของเขาเอาไว้ ผังเหอสะบัดเท้าสองสามที แต่ละคนก็กระเด็นลอยหวือไป หลังจากนั้นเขาก็อุ้มร่างแน่งน้อยในมือ กระโดดขึ้นรถม้าไปอย่างคล่องแคล่วว่องไว จริงๆ ขึ้นมา ผังเหอดึงร่างสาวใช้ขึ้นรถม้า ตะโกนสั่งคนขับว่า ออกรถ รถม้าเคลื่อนตัวผ่านหน้าเจ้าจื่อหมิง ที่ยังยืนตกตะลึงอ้าปากค้าง ผังเหอโบกมือให้อีกฝ่าย พลางเปล่งเสียงหัวเราะลั่น พี่แตงกวา ขอบคุณที่ยินยอมตัดใจ เจ้าจื่อหมิงยังคงมองตามอย่างโง่งม คนผู้นี้ที่แท้ก็เป็นพวกสมองทึ่ม ผังเหอรู้สึกหมดสนุก จึงยื่นมือขวาให้จริงๆพันแผลให้ เขามองดูสาวน้อยที่แต่งกายในชุดไว้ทุกข์ พึมพำเบาๆว่า นางมาจากแคว้นเสี่ยวชู ไหนเลยจะมีความงามดุจสตรีแคว้นเทียนเฉาของพวกเรา คนแซ่เจ้านี่ช่างตาต่ำเอาไม่เลือก ไฉนนายน้อยจึงดูออกว่านางมาจากเสี่ยวชูเจ้าคะ จริงๆถามอย่างสงสัย อย่างมากตนก็เพียงแค่คาดเดาจากรูปโฉมภายนอกว่าสตรีคนนี้มิใช่คนของเทียนเฉา แต่จะให้บอกว่านางมาจากแคว้นใดแล้วก็ในเทียนเฉานี้คงมีเพียงนายน้อยเท่านั้นที่สามารถบอกได้ ผังเหอมิได้ตอบคำถามนาง แต่ปลายตามองเด็กน้อยสี่คนที่พยายามวิ่งไล่ตามรถม้ามาอย่างสุดชีวิต ทันใดนั้นก็หัวเราะเสียงดังชี่ชี่ขัดหูออกมา นายน้อย อย่าออกแรงหัวเราะมากนัก ประเดี๋ยวเลือดจะยิ่งไหลมากขึ้นนะเจ้าคะ ผังเหอสะบัดมือ โยนร่างสาวน้อยที่ยังสลบสลายไม่ได้สติไปที่ข้างรถ จากนั้นเปิดประตูรถม้าออก แล้วนั่งขัดสมาธิ มองดูเด็กชายสกรปรกมอมแมมทั้งสี่ที่วิ่งตามรถมาไม่หยุดอย่างสบายใจ เขาอ้าปากออก จริงๆที่รู้งานก็รีบป้อนลิ้นจี่ที่ปอกแล้วใส่ปากให้ทันควัน เขาเคี้ยวไปหัวเราะไป จริงๆ ตอนเล็กๆ อาจารย์เคยเล่านิทานให้ข้าฟังเรื่องหนึ่ง บอกว่าหากแขวนอาหารไว้ตรงหน้าม้า มันจะวิ่งห่อไปข้างหน้าไม่หยุด นายน้อยเคยทดลองหรือไม่เจ้าคะ เคยสิ ทำไมจะไม่เคยเล่า ข้าเป็นคนชอบทดลองด้วยตัวเองอยู่แล้ว ข้าและม้าตัวนั้นต่างจ้องเขม็งไปที่อาหาร เพราะมัวแต่จับจ้องดูปฏิกิริยาของม้า จึงไม่ทันสังเกตว่าเบื้องหน้ามีต้นไม้ ข้าและมันพุ่งชนเข้าเต็มแรง ผลสุดท้ายต้องนอนเจ็บอยู่กับบ้านหนึ่งเดือนเต็ม ฮะ ตอนนี้ข้าต้องการดูสักหน่อยว่าม้าน้อยๆทั้งสี่ตัวนี้จะมีเรี่ยวแรงวิ่งตามอาหารไปได้ไกลสักเพียงไร เขาหันไปสั่งต่อคนขับรถ ตรงกลับบ้านไม่ต้องขับให้เร็วนัก พยายามรักษาระยะห่างให้พวกมันมองเห็นไว้ หากพวกมันเหน็ดเหนื่อยจนตามไม่ไหวก็หยุดรถเสีย พอวิ่งตามมาค่อยขับออกไปอีกครั้ง เขาหัวเราะสายตามองม้าน้อยสี่ตัวที่ใกล้จะหมดแรงล้มคว่ำ นายน้อยอย่าใจร้ายเกินไปเลย คืนนี้ท่านยังต้องเข้าวังอีกนะเจ้าคะ จริงๆเอ่ยเตือนขึ้น ชะ เขาพ่นเม็ดลิ้นจี่ออกมา ถูกเป้าหมายเพ่งที่จมูกของจริงๆ จากนั้นก็ทิ้งตัวลงนอน พริ้มตาพลางบ่นอุบว่า เป็นพระมาตุลานี่ช่างน่ารำคาญใจเสียจริง ผังเหอมีอีกชื่อว่าฉินจือ คนในวังต่างเรียกเขาว่าพระมาตุลา เป็นพระมาตุลาที่อันธพาลเกเรที่สุดในแคว้นเทียนเฉา สองปีก่อนหน้าหลังจากมารดาของผังเหอเสียชีวิตลง ตำแหน่งเจ้าบ้านสกุลผังก็ตกเป็นของผังเหอรับช่วงต่อ บรรดาลูกพี่ลูกน้องชายหญิงทั้งหลายต่างเชื่อฟังคำสั่งเขาทุกประการ เพราะว่าเขาคือจอมอันธพาลแห่งสกุลผัง หนึ่งปีก่อนมีญาติผู้น้องคนหนึ่ง ลงมือฉุดคร่าสาวชาวบ้านแข่งกับเขา ผังเหอไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เตะมันโด่งส่งกลับไปบ้านเกิด มันผู้นั้นพยายามชักชวนญาติผู้ชายคนอื่นๆ ให้ลุกฮือขึ้นต่อต้าน แต่สุดท้ายก็ถูกผังเหอจัดการ หาคนมาจับตัวพวกมัน มัดส่งกลับบ้านเกิดไปทำนา ขุนโจรสองคนย่อมอยู่ร่วมเขาลูกเดียวกันไม่ได้ ดังนั้นแน่นอนว่าในที่สุดผังเหอก็เป็นผู้กำชัยชนะ ส่วนเจ้าญาติผู้น้องคนนั้นตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างมิต้องสงสัย ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองหลวง มีจอมอันธพาลอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น และคนผู้นั้นก็คือผังเหอ ไม่เคยมีใครได้รับสมญานามนี้อีก จักรพรรดิน้อยองค์ปัจจุบันโปรดปรานพระมาตุลาคนนี้ยิ่งนัก กอบกับญาติผู้พี่ทางพ่อของผังเหอ ก็คือพระสนมเอกในจักรพรรดิองค์ก่อน มีคนให้ท้ายที่แข็งแกร่งทรงอำนาจเช่นนี้ หากผังเหอไม่โอหังบังอาจ ก็ออกจะดูถูกตัวเองเกินไปแล้ว อันที่จริงเพียนเฉาตรากฎระเบียบไว้ หากจักรพรรดิสวรรคต พระสนมจะต้องถูกฝังตามไปด้วย หากตอนนั้นพระสนมผังถูกฝังตามพระศพ ไม่แน่ว่าผังเหออาจถูกคนจับยัดใส่ไหกลายเป็นผักดองเค็มไปแล้ว แต่ทว่าสวรรค์กลับช่วยเขาเอาไว้ ในตอนนั้นชื่อของพระสนมผังกลับถูกคัดออกจากรายชื่อผู้ที่ต้องถูกฝังพร้อมกับองค์จักรพรรดิ นางยังคงสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ตามที่ได้ยินหมอหลวงสนทนากัน หากพระสนมผังยังแข็งแรงเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ นางอาจกลายเป็นสตรีที่อายุยืนที่สุดในฝ่ายในก็เป็นได้ นอกจากนี้ด้วยพระเมตตาอันกว้างใหญ่ไพศาลขององค์จักรพรรดิน้อย เมื่อหลายปีก่อน ผังเหอได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางแปลหนังสือในห้องแปลพระอักษร พอคนสกุลผังรู้ข่าว ก็มีทั้งคนที่หัวเราะและร้องไห้ ที่หัวเราะก็เพราะผังเหอได้รับพระมหากรุณาธิคุณ คิดจะวางอำนาจบาตรใหญ่ก็กระทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีก ที่ร้องไห้ก็เพราะสวรรค์ช่างไม่มีตา เจ้าบ้านสกุลผังต้องเป็นผังเหอต่อไป อย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลง ยิ่งกว่านั้นบนร่างผังเหอยังแขวนป้ายพระมาตุลาอยู่ตลอด ไม่ยอมถอดออกจากกาย ทำให้ยามจักรพรรดิน้อยทอดพระเนตรเห็นเขา ก็ยังคงเรียกหาอย่างเกรงพระทัยว่าพระมาตุลา ยังไม่พอ ปัจจุบันคนในวังล้วนกระจ่างแก่ใจดี พิธีอภิเษกสมรสของจักรพรรดิน้อยในปีหน้า จะต้องมีพระสนมที่ได้รับการคัดเลือกจากสกุลผังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ตำแหน่งพระอัครมเหสี ออกจะไกลเกินเอื้อม แต่ตำแหน่งพระสนมเอกน่าจะพอมีความเป็นไปได้สำหรับพระสนมใหม่จากสกุลผังคนนี้ โชควาสนาที่ประเคนมาไม่หยุดกลับทำให้บรรดาญาติผู้ชายของผังเหอพากันร้องไห้สะอึกสะอื้น พากันสงสัยว่าพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่จักรพรรดิน้อยมีต่อสกุลผัง ที่แท้จะยืนยาวไปถึงเมื่อไหร่ จะถึงจุดที่พวกเขาทั้งหลายผลัดกันฝันร้ายทั้งในยามกลางวันและค่ำคืนหรือไม่หนอ ทั้งนี้เพราะผังเหอไร้ความสามารถขาดคุณธรรม ยิ่งได้รับพระเมตตามากเท่าใด ก็ดูเหมือนจะยิ่งไม่เกรงกลัวดินฟ้า หากวันใดหมดพระเมตตาและบารมีคอยปกป้อง กรรมที่จะตอบสนองในอนาคตก็ย่อมน่าสะพรึงกลัวอย่างแน่นอน เมื่อคนสกุลผังคิดได้เช่นนี้แล้ว จึงไม่มีใครกล้าวางอำนาจบาตรใหญ่อีกต่อไป พี่น้องเพศชายทุกคนต่างพยายามเรียนรู้ที่จะเก็บซ่อนตัวข่มกั้นนิสัยอันธพาลเกเรเอาไว้ เพื่อในวันหน้าจะได้ไม่ถูกเข้าใจผิด คิดว่าเป็นคนตะเภาเดียวกับผังเหอ จนอาจจะต้องพบจุดจบตายตกตามกันอย่างน่าอนาถ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ